สวัสดีครับ พี่น้องครับ พบกับช่องตั๋นอรรถพลลำเพลิน Official ครับพี่น้องครับ มาฮอดแล้วครับพี่น้อง จริงๆ มาฮอดแต่จักโมงบ่ฮู้ ไว้ตื่นครับพี่น้อง ลานข้างปั๊ม ปตท. นะครับ นิคมนวนครนะครับ พี่น้อง ฮอดแล้ว หม่องเก่าหม่องเดิมนะครับ ตอนนี้พี่แป้งก็พักผ่อนครับ ตอนนี้เวลา 6 โมงกับอีก 2 นาทีครับ ครึ้มนะครับพี่น้อง แดดยังบ่ออก ตอนนี้ รถรางของพ่อยุทธกับของพ่อวันนะครับ นี่รถบัสเฮานะครับพี่น้อง สองคัน พู้น อีกสองคันตั้งหลัง อันนี้เป็นรถของทีมงานฉากประดับ อีก ที่เหลือกำลังเดินทางมาครับผม อุ๊ย รถเครื่องปั่นไฟนะครับ โอ้ สังกะสีมาอ้อมแล้วนะครับ มาอ้อมหรือบ่ได้เก็บเนาะ <laughs> มื้อนี้เป็นวันแรงงานครับพี่น้องครับ วันแรงงานแห่งชาติวันที่ 1 พฤษภาครับ สวัสดีครับ ทักทายพี่น้องมื้อแรกของเดือนพฤษภาคมครับ มาม่วนมาซื่นนำกันเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้เด้อ ไลฟ์สดกลุ่มปิดเหมือนเดิมครับ พบกับดาวรุ่งคลื่นลูกใหม่นะครับ เมื่อคืนเป็นจั่งใดเนาะพี่น้อง น้องๆ ก็ แต่ละคนบอกเลยว่าตึงๆ ทั้งนั้นนะครับพี่น้อง บ่มีหยังครับตอนนี้ ทีมงานหลายคนก็พักผ่อนครับผม บางคนก็นอน โอ้ หัวแต่ตื่น เบิ่งกันว่ามื้อนี้ว่าอยู่ได้บ่ บางเทื่อก็สิหาที่พักครับพี่น้องครับ แต่ว่าอยู่ได้ก็สินอน บ่ได้ซีเรียส บางเทื่อก็นอนก็คือสลบ สลบไปฮอดค่ำเลยครับพี่น้อง <laughs> โอ้ มื้อคืนขอบคุณครับพี่น้อง เดี๋ยวๆ ผมจัดระเบียบหน้าตา ออกไปเจ้าของรอซั่นเด้อ <laughs> มาตื่นพี่น้อง ผู้ใด เสื้อสาวน้อยตัวใหม่ครับพี่น้อง อยู่สาวน้อยมา 10 ปี หัวแต่ได้เสื้อเป็นของเจ้าของ ได้เสื้อทีมงานนะครับ ผมสิเว้าเรื่องหยัง อ๋อ ขอบคุณครับ ขอบคุณของฝากด้วยนะครับ ขอบคุณของฝากพวกกับข้าวของกินนะครับ จากแม่พันธุ์นะครับ จากพี่ทิพย์นะครับ จากแม่ออมด้วยนะครับ หลายๆ ท่านที่เอามาส่งนะครับ พี่น้อง ขอบพระคุณหลายๆ แล้วก็ขอบคุณมาลัยฮักด้วยจากพี่ทิพย์นะครับ กำลังใจตั๋น อรรถพลนะครับ แม่น้ำ แล้วก็พ่อฮักนะครับ พี่น้องครับ ขอบพระคุณหลายๆ ครับ สำหรับเมื่อคืน แล้วก็รางวัลน้ำใจด้านหน้าเวทีด้วยนะครับ ขอบพระคุณหลายๆ ครับ พี่น้อง อบอุ่นคักเมื่อคืน มื้อนี้ก็ สิมีไผมาเยี่ยมมายามตั๋น อรรถพลบ่น้อมื้อนี้เนาะ สิได้นั่งเต้นเหงาหงอยผู้เดียวคือเก่าเนาะ คือมื้อซุมื้อ บ่เป็นหยังครับ สู้คือเก่าครับ ดำ เครื่องบิน เอาเลยครับ บ่มีเน็ต
โอ้ย ซื้อเอาตัว
บ่มีเงิน <laughs> อันนี้พ่อ แหพ่อเด้ <laughs> แหพ่อ <laughs> ห่วย สังกะสีนี่เขาบ่เก็บเลยบ่พ่อหรือไงนี่ ร้านหม่องเก่าหม่องเดิมครับพี่น้อง ม่วนมาซื่น กับวันแรงงานแห่งชาติ เดี๋ยวจบคลิปนี้ก็ไปกินข้าว กับข้าวของกินนะครับ พี่น้องเอามาฝากแต่เมื่อคืน ยังบ่หมดอยู่หลายคัก ปั๊มอยู่พุ้นนะครับพี่น้อง ปั๊มคือเก่า ยังเป็นเบลอๆ เนี่ย ขอกราบประทานอภัยหลายๆ ครับพี่น้องครับ คลิปแรกมื้อนี้ เช้าคัก อย่าลืมครับพี่น้องครับ ไลฟ์สดกลุ่มปิดนะครับ 3 วันนะครับ ราคา 333 บาทนะครับ หรือพี่น้องเฮ็ดเป็นมื้อก็ได้ อย่าลืมพี่น้องครับ มื้ออื่น มื้อนี้อยู่นวนครนะครับพี่น้อง พี่น้องมื้ออื่นนะครับ พี่น้องอยู่เขาแยกเขาตะโลนะครับ พัทยาสาย 3 นะ พัทยาใต้ พี่น้อง มื้ออื่นสิได้ไปแวะทางพัทยาอีกแล้ว เพราะว่าลงไปหาอาบน้ำแล้ว ตอนช่วงนี้เขาเจ้ากำลังเดินทางไปเฮ็ดงานครับพี่น้อง โอ้ พุ่น โอ้ ช่วงนี้ก็มาเบิ่งบรรยากาศเนาะ การพักผ่อนนะครับ ทีมงานเฮาเป็นบางส่วนนะครับ โอเคครับพี่น้อง คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับพี่น้องครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อจะได้ติดตามคลิปใหม่ๆของตั๋น อรรถพล ลำเพลิน OFFICIAL ครับพี่น้องครับ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับ ขอบคุณนะครับ ทุกกำลังใจที่มอบให้กันแล้วกันครับพี่น้องครับ อย่าลืมคืนนี้มาให้กำลังใจกันครับพี่น้องครับ สำหรับการทัวร์ กทม. รอบนี้นะครับ วันนี้อยู่นวนครนะครับพี่น้องครับ มาให้กำลังใจกันได้เด้อพี่น้องเด้อ ม่วนมาซื่นนำกันได้ ต้อนรับวันแรงงานแห่งชาตินะครับพี่น้องครับ โอเค เดี๋ยวคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับพี่น้องครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะ สิพาไปเฮ็ดหยังนั้น สิพาไปถ่ายเบิ่งอีหยังนั้น ก็อย่าลืมติดตามกันแล้วกันครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ